สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงงานนะครับทำ watt hour meter นะครับ ตรงนี้ก็เป็น CT นะครับ อัตราส่วนก็1ต่อ50นะครับ หมายความว่าเข้ามา 50 แอมป์ก็จะออกมา 1 แอมป์นะครับ ก็ตัวนี้ผมใช้พัดลมนะครับ เป็นตัวทดลองนะครับ แล้วก็ จะเข้าสู่วงจรนะครับ แล้วเข้าสู่ A to D นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัววัดโวลต์นะครับ ว่าตอนนี้โวลต์ที่เราใช้อยู่ในไฟบ้านกี่โวลต์นะครับ เป็นกระแสสลับนะแปลงมาเป็นกระแสตรงเพื่อหาค่าเฉลี่ยออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ยิงข้อมูลเข้าไปบนคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจะแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ นะครับ ว่าตอนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วนะครับ ค่าไฟฟ้าคำนวณให้เลยนะครับ เสร็จสรรพว่า แรงดันไฟฟ้าในกระแสสลับเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 224 ตอนนี้นะครับ แล้วก็พลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 28 วัตต์นะครับ แล้วก็กระแสที่พัดลมกินก็อยู่ที่ประมาณ 0.1 นะครับ 0.1 แอมป์หน่วยไฟฟ้าก็สะสมไปเรื่อยนะครับ เป็น unit นะครับ อันนี้ก็หมายถึงว่า 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ นะ1ชั่วโมง นะ ว่ากินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็จะคำนวณแบบ real time เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะกินสะสมไปเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมผมก็ทำการนะครับ วิเคราะห์ทีละ 10 วินาที 10 วินาที แล้วคิดค่าไฟแล้วคิดค่าหน่วยเลยนะครับ หน่วยกิตสะสมเลยนะ หน่วยไฟฟ้าสะสมนะครับ ก็ อันนี้เป็นโปรเจกต์สำหรับ ทำตัว watt hour meter นะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมทำได้ทั้งนั้นนะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับทำผ่านเฟซก็ได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ